สวัสดีครับผมลุงเบิร์ดคนติดจิม วันนี้เรามาฝึกกล้ามเนื้อส่วนหลังกับเวทที่บ้านง่ายๆสไตล์ลุงเบิร์ดกันครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มการฝึกกล้ามเนื้อส่วนหลังเนี่ยผมอยากจะมาแนะนำการจัดท่าของหลังของเราให้เพื่อนๆดูนะครับจริงๆแล้วการจัดท่าในการฝึกหลังเนี่ยเป็นการจัดท่าที่ผมใช้ในการฝึกกล้ามเนื้อแทบจะทุกส่วนเลย วันฝึกไหล่ก็ใช้ท่านี้วันฝึกอกก็ตั้งใจที่จะให้ position ของหลังเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับปกติเวลาที่เราเล่นเวทเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยจัดหลังให้ตรง ใช่ไหมครับแต่คำว่าตรงจริงๆแล้ว position ของหลังเราเนี่ยกระดูกสันหลังของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับรูปตัว S เป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่านะครับมันไม่ใช่ตรงๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นการจัดหลังของเราผมอยากจะให้ใช้คำพูดว่า แดะหลังหรือแดะก้นซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่งจะเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่าในการออกกำลังกายทุกท่า นะครับ ครับก็มาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับท่าแรก deadlift นะครับแต่ว่า deadlift ของผมเนี่ยจะเป็น deadlift แบบโคตรแบบ เตรียมอนุบาลเลยนะครับจะเป็นการ deadlift แบบเบาๆแล้วก็ใช้ดัมเบลนะครับไม่ได้ใช้บาร์เบล การจัดท่าอย่างที่ผมบอกก็คือการจัดหลังให้เป็นลักษณะของ การแดะหลังแดะก้นนะครับ การเริ่มต้นของเราเนี่ยให้เราจินตนาการว่าเราหย่อนก้นลงไปจับปลายเท้านะครับ ผมไม่ได้บอกให้ก้มไปจับปลายเท้าเพราะถ้าเกิดว่าเราก้มไปจับปลายเท้าจะเป็นท่าอย่างนี้ เป็นท่าที่ไม่ถูกต้องแล้วเกิดการบาดเจ็บแต่ถ้าเราหย่อนก้นไปจับปลายเท้า หย่อนก้น แล้วก็สไลด์มือผ่านขา ไปจับปลายเท้าแต่ว่าไม่ต้องจับเอาแค่ครึ่งหน้าแข้งพอแล้วก็ขึ้น หย่อนก้น งอเข่านิดนึง ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในตำแหน่งของต้นคอของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราก้มเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ว่าเราจะชอบแบบแหงนคอมากเกินไป อย่างเงี้ย นะครับอย่างเงี้ยจะเกิดการบาดเจ็บบริเวณต้นคอได้เพราะฉะนั้นก็คือให้เราอยู่ในตำแหน่งเขาบอกว่าตำแหน่ง neutral คือตำแหน่งกลางๆของคือผ่อนคลายนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับไม่ต้องลงไปจนสุดเหมือนกับที่เราเห็นตามคลิปต่างๆที่เขาเล่น deadlift กันนะครับจริงๆมันเหมือนกับการเล่น rack pull อ่ะคือลงไป deadlift แบบครึ่งๆกลางๆแต่มันไม่มี rack ไงเราก็ยังเรียก deadlift เหมือนเดิมทีนี้ผมจะทำต่อเนื่องให้เพื่อนๆดู ให้ทำเหมือนสไลด์หน้าขา ไปหาปลายเท้าแต่ว่าไม่ต้องลงไปจนสุด เราก็ทำมือเปล่าเป็นการ วอร์ม ของวันฝึกหลังก็ได้นะครับ หลังจากที่เราคุ้นเคยกับการเคลื่อนไหวอย่างเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ยเราก็เพิ่มโหลดเพิ่มน้ำหนักเข้ามาซึ่งเราก็จะใช้ดัมเบลเพราะเราเล่นที่บ้านก็มีดัมเบลนะครับ ว่า ดัมเบลอยู่ที่พื้น ดัมเบลอยู่ที่พื้นเราก็จะไม่ก้มหยิบ อย่างนี้แล้วก็จะไม่ก้มวางอย่างนี้อันนี้คือทำแบบที่ผิดให้ดูนะครับ อันนี้ให้ลักษณะให้เราทำเป็นนิสัยเพราะว่าเวลาที่เกิดวันหนึ่งเราไปเล่นในจิมเนี่ยเราก็จะได้ ใช้ท่านี้ในการหยิบในการเก็บดัมเบลตลอด นะครับ นี่ position แล้วก็ในการบีบหลัง พอดึงขึ้นมาสุดให้บีบหลังขมิบก้นประมาณนี้ เขาเรียกบีบหลังแล้วก็เกร็งก้นแล้วกันนะครับขมิบก้นน่าเกลียด นะอย่างนี้ เอาตรงทางด้านข้างก่อนนะครับ สไลด์หน้าขาลงไป คอเราไม่ต้อง แหงนอย่างนี้นะครับ ให้อยู่ในตำแหน่ง neutral เดี๋ยวดูทางด้านหลังบ้างนะครับ ขึ้นมา บีบหลังแดะไหล่แล้วก็เกร็งตรงส่วนก้นด้วย ต่อไปท่าที่2เป็นท่า bend over dumbbell row ก็คือการเอนตัวไปข้างหน้าแล้วก็ดึงขึ้นมาเราจะทำทั้งแบบคว่ำมือแล้วก็แบบหงายมือซึ่งได้กล้ามเนื้อส่วนหลังคนละส่วนกันนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้บาร์เบลเนี่ยมันจะควบคุม มุมของข้อมือได้ง่ายกว่าแต่ว่าดัมเบลที่เราใช้เนี่ยมีน้ำหนักไม่เยอะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมุมได้ ไม่ยากนักนะครับอย่างที่บอกไว้ก็คือว่าจัดหลัง position การจัดหลังเหมือนเดิมและเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เอนตัวมาข้างหน้ามากเกินไปก็ประมาณนี้ กำลังดี เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ คว่ำมือก่อนนะครับการคว่ำมือเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อส่วนตรง กลางหลัง ส่วนตรงกลางหลังนะครับที่เป็นรอมบอย ตรงนี้ กับกล้ามเนื้อส่วนที่เป็น ไหล่หลังหัวไหล่ด้านหลังก็จะโดนตรงส่วนนี้ไปด้วยนะครับ ให้ดู ทางด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างก่อนจัดหลังงอเข่านิดนึงดีๆ แล้วก็ ค่อยๆโรลค่อยๆลากเข้าหาข้างหลัง บีบไว้ จึ๊กหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ถึงวิก็ได้แต่จึ๊กหนึ่งแล้วค่อยๆลง ลากไม่ใช่การดึงแบบอึ๊บ แต่ว่าถ้ามันหนักก็อาจจะต้องใช้การกระชากอย่างนั้นได้แต่ว่าน้ำหนักที่เราเล่นเนี่ยใช้ดัมเบลที่บ้านเนี่ยค่อนข้างเบาเพราะฉะนั้นเราเล่นแบบ control จึ๊กหนึ่ง จึ๊กหนึ่ง จึกหนึ่ง ไม่ขึ้นมาสูงอย่างนี้นะครับอันนี้จะอาจจะบาดเจ็บหลังส่วนล่างได้นะครับ ขึ้นมาที่บริเวณเอว ค่อยๆลาก บีบไปยึกหนึ่ง ค่อยๆลากบีบไปยึกหนึ่ง ต่อไปเรามาต่อกันด้วยท่าที่3เลยเป็นการทำ bent over dumbbell row เหมือนกันแต่เป็นการ หงายมือนะครับ การเล่นแบบหงายมือเนี่ยจะโดนกล้ามเนื้อในส่วนที่เราเรียกว่าปีกอะ ส่วนนี้ มากกว่านะครับ เมื่อกี้บอกโดนตรงกลางหลังใช่ไหมครับแต่ว่าการหงายมือเนี่ยเขาบอกว่า มันจะเข้าในส่วนของปีกเรามากกว่า เดี๋ยวลองดู ด้านข้างก่อน จัดหลัง งอเข่านิดนึง เอ็นตัวไปข้างหน้าไม่ต้องมากแล้วก็ส่วนต้นคอไม่ต้องแหงนนะครับ ดึง ลากเข้ามาแล้วบีบยึกหนึ่ง ลากมาที่บริเวณ เอวเอาให้มันแบบผ่านใกล้ๆต้นขาของเรามากที่สุด ต่อไปท่าที่4นะครับเป็น one arm dumbbell row หรือว่า single arm dumbbell row นะครับคือการไอโรแบบเมื่อกี้แต่ว่าโฟกัสมากขึ้นโดยใช้แขนทำทีละข้าง โดยปกติเราจะเห็นคนในยิมเนี่ยจะใช้มานั่งอย่างนี้ ก็ได้ ใช่ไหมครับ ลักษณะของการดึงก็คือ ดึงมาแทงศอก พุ่งไปข้างหน้าให้มันเหยียดให้ปีกของเราเนี่ยคลายตัวเต็มที่ แล้วก็ แทงศอกขึ้นมาที่เอวไม่ขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาที่ตรงเอว เหยียดไปข้างหน้าหรือว่าถ้ามันหนักมากมันก็คงจะต้องลงแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดน้ำหนักมันเบาดัมเบลมันเบาก็เหยียดไปข้างหน้า แล้วก็ลากมาที่บริเวณเอว แทงศอกให้สูงเข้าไว้นะครับ เมื่อเราทำข้างเดียวมันจะโฟกัสได้มากขึ้นและก็สามารถใช้ดัมเบลที่หนักได้มากขึ้นแต่ว่าเราอยู่ที่บ้านก็มีดัมเบลแค่น้ำหนักไม่เท่าไหร่นะครับหรือจะใช้แบบก้มตัวแบบอย่างนี้ก็ได้ นะครับ หรือเอาแค่นี้ก็พอนะครับ หาอะไรจับเอาไว้ แล้วเอนตัว แต่เกิดว่าน้ำหนักที่ผมใช้ที่บ้านเนี่ยมันก็มีอยู่แค่น้ำหนักไม่ได้หนักมาก ผมจะทำการเอนตัวโดยด้วยตัวเองเนี่ยไม่ต้องหาอะไรเท้าไว้เหมือนกับเพื่อนจะเห็นเวลาที่มี เทรนเนอร์ให้ ลูก train เนี่ย train กับ cable train กับเคเบิล แบบยืนบางทีเขาแค่นี้เองนะครับคือเขาจะฝึกให้เราแค่โฟกัสเท่านั้นเองไม่ได้ใช้น้ำหนักมากถ้าใช้น้ำหนักมากมันไม่สามารถที่จะยืนทรงตัวอยู่ได้เพราะว่ามันจะดึงเราไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้น้ำหนักอันนี้ถือเป็นน้ำหนักที่เบาสำหรับการเล่น row นะครับผมก็จะทรงตัว แล้วก็ ตั้งใจโฟกัสแบบนี้ไปเลย แทงเข้าไปให้ลึก เหยียดเข้าไปลงไปให้สุด แล้วก็ให้มันโดนที่บริเวณ lat บริเวณปีกของเรามากที่สุดนะ น้ำหนักที่เราใช้เล่นค่อนข้างที่จะเบาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราให้โฟกัส ให้โดนบริเวณ ปีกของเราจริงๆนะครับ แทงมา ให้ลึก แทงมาจับความรู้สึกของการเคลื่อนที่ของให้มันมีการขยับของกล้ามเนื้อส่วนปีกกล้ามเนื้อส่วนหลังของเรา ต่อไปท่าที่5นะครับเป็นท่า bent over dumbbell fly ใช้การเหมือนกับเหมือนบินแต่ว่าก้มตัวมาข้างหน้านะครับท่านี้เราจะเห็นคนทำอยู่2แบบก็คือการ คว่ำมือ กับท่าที่เอานิ้วก้อย ชี้ขึ้นพุ่งขึ้นบนฟ้านะครับ เหมือนกับการที่จะใช้ดัมเบลในการฝึกหัวไหล่ด้านหลังก็จะใช้การ ชี้ของ มือด้านนิ้วก้อยนะครับขึ้นฟ้าตรงนี้เนี่ย แต่ว่าตอนที่สมัยผมเล่นใหม่ๆไม่ว่าจะใช้ท่าไหนมันก็โดนแต่ตรงกลางหลังหมดนะครับเราไม่สามารถที่จะโฟกัสเรื่องของไหล่หลังได้มากนัก ในเรื่องของตำแหน่งของมือกับการฝึกหัวไหล่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวไว้คุยกันเรื่องของ ในวันฝึกไหล่นะครับ ผมจะใช้การคว่ำมือกับการ fly เพื่อฝึก กล้ามเนื้อด้านหลังส่วนกลางนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนยังไม่ได้ก้มเป็นการดึง แล้วบีบไว้นิดนึง ดึงแล้วบีบไว้นิดนึงอย่างนี้นะครับ ทำให้ดูด้านข้าง แดะหลังเหมือนเดิม bend over ขึ้นมานิดนึงไม่ต้องเอนตัวมาข้างหน้าเยอะ มาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมทำให้ดู เรามาดูตำแหน่งของการฝึกจากทางด้านหลังบ้างนะครับ บีบ บีบ ต่อไปท่าที่6นะครับเป็นท่า dumbbell shrug เมื่อกี้ผมถามแฟนว่าไอ้ท่า dumbbell shrug นี่จะอธิบายภาษาไทย แฟนบอกว่าท่ายักไหล่ฮะอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ทำเร็วๆแบบนี้นะครับให้เราทำแบบโฟกัส ท่านี้จะโดน จะโฟกัสเข้ากับตำแหน่งที่เราชอบเรียกว่าหนอกคอหรือว่า trapezius นะครับคือ ส่วนนี้ นะครับ ส่วนให้ดูแต่ว่าดัมเบลที่เราเล่นที่บ้านเนี่ยมัน มีน้ำหนักที่ไม่เยอะการที่จะโดนหรือว่าทำให้กล้ามเนื้อส่วนนี้มันทำงานก็อาจจะไม่เต็มที่เพราะว่ากล้ามเนื้อบ่าของเราหรือหนอกคอเนี่ยมัน มีความหนาแล้วก็มีแรงค่อนข้างมากน้ำหนักเท่านี้ถือว่าเป็นน้ำหนักที่เบาสำหรับกล้ามเนื้อมัดนี้เลย นะครับการเล่นทิ้งแขนไปตรงๆไม่ต้องกางทิ้งแขนไปตรงๆแล้วก็ดึงไหล่เข้ามาหาหูตัวเอง นะครับส่วน คอไม่ต้องคอก็อยู่ในตำแหน่งที่แบบ รีแลกซ์นะครับไม่ต้องยื่นอย่างนี้ นะครับให้อยู่ในตำแหน่งปกติแล้วก็ดึงมาที่ ท่านี้โดยปกติแล้ว เวลาที่เล่นอาการปวด หลังจากการเล่น1วัน2วันเนี่ยสิ่งที่ผมเจอโดยส่วนตัวนะครับของผมเนี่ยจะมีอาการ ปวดหัวไมเกรนกับบริเวณที่คล้ายๆอาการคล้ายๆกับการนอนตกหมอนนะครับ หันก็จะ หันคุยกับเพื่อนก็แบบดูยิงๆหน่อยอย่างนี้ ต่อไปท่าที่7นะครับเป็นท่า dumbbell pullover วันก่อนที่เราฝึกอกเนี่ยเราก็ใช้ท่า dumbbell pullover เหมือนกันใช่ไหมครับ ทำท่าเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนเดิมคือเอามือประสานกันให้ดัมเบลอยู่ตรงกลางระวังดัมเบลจะหล่นใส่หน้าผากนะครับ แล้วก็ เอาหลังท่อนบนเนี่ยวางไปที่ม้านั่งเหมือนเดิม ผมเคยเห็นบางคนทำที่พื้นด้วยนะเขาก็ทำได้แต่ผม ว่าทำที่บนม้านั่งน่าจะง่ายกว่านะครับ ลักษณะอย่างนี้ ลงไป ขึ้นมา เมื่อวานเนี่ย เขาบอกว่าให้เรา เมื่อวานเนี่ยผมบอกว่าให้เราเอาดัมเบลผ่านอกมาแล้วก็บีบหน้าอกอันนี้คือการตั้งใจที่จะฝึกอกนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าให้เราอยู่ที่ตรงบริเวณหน้าผาก จุดที่เสี่ยงต่อการหล่นใส่หน้ามากที่สุด อันเนี้ย จะโดนบริเวณปีก บริเวณแหลนมากกว่า ถึงแม้โดยท่ามันจะบังคับให้มันโดนกล้ามเนื้อมันนั้นก็ตามเนี่ยแต่เราก็ต้องโฟกัสด้วยตัวเอง นะครับพยายามบีบ กล้ามเนื้อมันนั้นด้วยตัวเอง โอเค ต่อไป 2 ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่ 8 กับท่าที่ 9 เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆออกไปนอกสถานที่กันครับ ก็มาถึงกันแล้วนะครับ นอกสถานที่เดี๋ยวเรามาฝึกท่าที่ 8 กับท่าที่ 9 กัน แต่ก่อนที่จะฝึกเนี่ยผมขอทำความสะอาดก่อน ผมเคยได้ยินมาว่าคนที่เข้ายิมบางคนเนี่ยบุคลิกภาพหรือว่า posture ไม่ดีเหมือนมีไหล่ห่อมาข้างหน้า เพราะคนเหล่านั้นเนี่ยชอบเล่นแต่ middle muscle หรือว่ากล้ามเนื้อด้านหน้าที่เห็นแต่ตัวเองในกระจก แต่มุมมองของผมว่าในยิมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มีอุปกรณ์ในการฝึกหลังอยู่แล้ว ก็ไม่เห็นมีใครไม่เล่น ผิดกับผมสมัยตอนเด็กๆที่เล่นแต่ดัมเบลที่บ้านแล้วก็ไม่ได้ดึงข้อ อันนี้ไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อหลังแน่ๆ เหนื่อยกว่าออกกำลังกายซะอีกนะครับ เรามาเริ่มกันท่าที่ 8 เลยนะครับ ก็คือการ pull up คือการดึงข้อนะครับ การดึงข้อเนี่ย ที่ผมพูดถึงคือการจับแบบ คว่ำมือ การจับแบบคว่ำมือเนี่ยก็จะไม่ต้องจับกว้างมากเกินไป เอาแค่ประมาณกว้างกว่าหัวไหล่ก็พอนะครับ แล้วก็การดึงปกติผมก็จะดึง ช่วงแรกๆของการฝึก บางคน อาจจะดึงไม่ขึ้นเลย หรือว่าดึงได้ครั้งเดียวก็ไม่เป็นไร ดึงได้ครั้งเดียวนับเป็น1เซตไปเลยนะครับ ก็ทำให้ได้5เซต สมัยก่อนตอนที่ผมเริ่มฝึกใหม่ๆเนี่ย ผมฝึกเซตละ 2 ครั้ง แต่ทำ50 เซต อยู่กันเป็นชั่วโมงกับไอ้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมนำให้ดูก่อน ถ้าหากว่าทำ2ทีนะครับ แล้วก็พัก ทำให้ดูก่อน นี่ ดึงขึ้นไป ให้เราตั้งใจในการบีบตรงส่วนแหลดของเราเอาไว้นะครับ อย่าใช้การสวิง อย่าใช้การแบบเหวี่ยงตัว อย่าใช้การเหวี่ยงตัวอย่างเงี้ย ฮึบ ฮึบ อย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ให้ใช้การแบบว่าดึงแล้วก็บีบไปเลย ดึง 1 2นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนผมก็คืออย่างเงี้ยผมนับ1เซตเลย แล้วก็พักสักประมาณ30วิ40วิแล้วก็ค่อยเล่นใหม่ ท่าที่9จะเป็นท่า ชินอัพก็คือการ ดึงข้อแบบที่สมัยเด็กๆเราเข้าใจกันก็คือการดึงข้อแบบ หงายมือนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นในการจับ บาร์อย่างเงี้ย เราไม่ควรที่จะทิ้งน้ำหนักตัวลงไปจนสุด อันนี้จะทำให้บาดเจ็บ แต่ถ้าหากว่าเรา จะเล่นท่าชินอัพแบบนี้ ให้เราเกร็งรับน้ำหนักตัวไว้ด้วย ไม่ต้องลงไปสุดอย่างนี้ อย่างนี้จะเจ็บ ให้เกร็งน้ำหนักไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเหมือนเดิม แทงศอกให้ลึก ให้จินตนาการเหมือนกันที่เราเอาอกเข้าไปหาที่บาร์นี้ นะครับ เดี๋ยวลองดู บาร์มันเล็กมันจะจับแล้วก็เจ็บมือ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่คุ้นชินเนี่ย เอาถุงมือมาใส่หรือว่าผมเคยเห็น บางคนที่เขาเล่นพวกไอ้ street workout เนี่ย บางทีเขาเอาพวกฟองน้ำล้างจานน่ะ มาใช้ก็ได้นะครับ การจับลักษณะแบบนี้ลองดูให้แทงศอกไปที่เอว จินตนาการเหมือนเอาอกเข้าหาที่บาร์นะครับ ลองดู แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบ ถ้าว่าในยิมมันจะมี บาร์ลักษณะที่จับคู่อย่างนี้ก็มีนะครับแต่มันจะแคบกว่านี้ อันนี้มันสามารถทิ้งน้ำหนักตัวลงมาสุดได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวการบาดเจ็บอันนี้ทำแบบนี้ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้แทงศอกได้ลึก จินตนาการเหมือนเอาอกขึ้นไปหา ข้างบน อย่าลืมการฝึกหลังเนี่ยต้องเน้นเรื่องของการบีบ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับโปรแกรมการฝึกกล้ามเนื้อส่วนหลังกับเวทที่บ้านง่ายๆสไตล์ลุงเบิร์ดนะครับแล้วเดี๋ยวไว้กลับมาพบกันใหม่กับกล้ามเนื้อมัดอื่นๆบ้างกับผมลุงเบิร์ดคนติดจิม